EP 2 สัมภาษณ์พ่อค้าแม่ค้าในงาน 128 ปีของบ้านโป่งมาดูกันค่ะว่าเขามีวิธียังไง ที่จะทำให้รักกันนานๆและขายของด้วยกันแบบนี้ทุกวันมีทะเลาะกันบ้างไหมพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
นี้นะคะ เจออีกคู่รักนะคะ ของพ่อค้าแม่ค้าในบ้านโป่งพี่ชื่ออะไรคะ
ไม้ครับ
พี่ไอซ์อายุเท่าไหร่พี่
30ครับปีนี้
ไอซ์ขายอันนี้มานานเลยยังคะ
2 ปีฝ่าๆแล้วครับ
เป็นแฟนกับคนหลังนานยังพี่ไอซ์
3 ปี3 ปีฝ่าแล้วครับประมาณนี้
ขายของกันเยอะทุกวันเลยเราเคยทะเลาะกันอะไรแรงๆมั้งปะ
มันก็มีครับบางทีอารมณ์เหนื่อยๆก็มีกันทุกคนแหละครับบางทีเจอเหตุการณ์แบบขายไม่ดีด้วยอะไรไม่ดีด้วยบวกกับร้อนๆด้วยเหนื่อยๆด้วยมันก็มีกันทุกคู่ครับ
แล้วพี่ไอซ์มีวิธีแก้ปัญหานี้ยังไง
ก็แยกกันไปก่อนครับให้มันสงบก่อนให้มันเย็นก่อนแล้วเดี๋ยวก็ค่อยกลับมาแค่นั้น
พี่ไอซ์คิดว่าส่วนไหนของพี่ผู้หญิงที่แบบพี่ไอซ์คิดว่าดีอะน่ารัก
จะขายดีหรือไม่ดีอย่างเงี้ยครับยังไงมันก็อยู่ด้วยกันทำด้วยกันครับก็ไม่ได้ไปไหนกันก็ไม่ได้ทิ้งกัน
พี่ไอซ์มีวิธีอะไรที่ทำให้เรารักกันได้นานๆ
ว่ามันไม่ใช่คู่รักที่ยาวนานนะแต่ผมคิดว่ายังไงอ่ะคิดว่าแบบว่าคือรักมันจะยืนยาวด้วยมันอยู่ได้หลายปัจจัยครับหนึ่งเลยแบบ ความเสมอต้นเสมอปลายแล้วก็เหมือนแบบความเข้าใจกันการให้อภัยกันดีกว่าคู่แต่ละคู่เนี่ยมันต้องยอมรับข้อเสียของแต่ละคนได้
มีคนลุ้นอยู่ค่ะพี่ไอซ์ฝากร้านหน่อยจ้ะอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย
ก็เป็นร้านน้ำผลไม้นะครับมีหลายชนิดนะครับชื่อร้านดารันพรน้ำผลไม้นะครับงานมี10 วันก็อุดหนุนกันได้นะครับครับผมของเรามีน้ำผลไม้หลายชนิดนะครับครับผม
เอาอุดหนุนได้ฝั่งตรงข้ามร้านทวีสินเบเกอรี่ค่ะพี่ไอซ์ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะพี่
ยังไงก็แวะมาอุดหนุนพี่ไอซ์กันได้นะคะ น้ำผลไม้แท้100% มาดูร้านต่อไปกันค่ะ
เรื่อยๆหนูสัมภาษณ์ไปด้วย สวัสดีค่ะเราก็ขอรบกวนการทำงานแม่ทำงานได้ปกติเลยค่ะขอสัมภาษณ์นิดนึงนะคะไหนๆหนูมางานนี้แล้วอยากรู้ เกี่ยวกับเรื่องคู่รัก ไม่ได้เตรียมมาก่อน <laughs> ถ้าเตรียมเดี๋ยวมาให้สัมภาษณ์อยากรู้ว่าคนไหนแฟนแม่
คนทำค่ะ
คนนู้นเหรอคะ
จ้า
พ่อค่ะยิ้มนะคะ รักกันมากี่ปีแล้วจ๊ะจำได้ไหมจ๊ะ
27 27ละ
แล้วอยากรู้ว่าส่วนใหญ่คนคบกันมานานๆเนี่ย ทะเลาะกันเรื่องอะไรแม่
อ๋อเรื่องเจ้าชู้มากกว่า
แม่จริงเหรอพูดได้เหรอแล้วแม่มีวิธีการรับมือกับปัญหานี้ยังไงจ๊ะ
อ๋ออยู่เฉยๆ
จริงเหรอ
จริง
หรือว่า
ดีขึ้น
เขาดีขึ้นหรือว่าใจเราดีขึ้นแม่
เราก็อยู่ปกติของเรา
เขาก็หยุดเองอะไรอย่างนี้
เสร็จแล้วค่ะ
เฮ้ยหลังจากปัญหานี้ก็คือไม่มีอีกเลยเหรอแม่
จ้ะ
มีปัญหาอื่นอีกไหมคะ
ไม่มีค่ะ
แล้วข้อดีของพ่อนี่อะไรบ้างแม่
ตอนนี้ช่วยกันทำงานแล้วเมื่อก่อนนี้เที่ยว
เขาน่ารักไหมแม่
น่ารักค่ะ
อยากรู้ว่าแม่มีวิธีการยังไงให้อยู่กันมาถึง27 ปีอ่ะ
ก็เราก็ทำงานไปในบ้านเนี่ยแหละค่ะแล้วเขาก็
ก็คือทำหน้าที่เรา
จ้ะ ไม่ได้มีอะไรไปไม่ได้เที่ยวเตะอะไรเราทำงานอยู่ในบ้านเขาก็ ไม่ได้เขากลับมาเอง
แม่บ้านที่ดีใช่ไหมแม่ผมแบบผู้ใหญ่พูดใช่ป่ะเดี๋ยวเขาก็กลับมาตายรัง
มีจริงจ้ะ
โอเคไม่รบกวนนานแม่ฝากร้านให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
ฝากร้านทวีสินหน่อยค่ะขนมปังไส้ทะลักฝากหน่อยนะคะ อยู่ตรงข้ามกับฝั่งร้านน้ำส้มเนี่ยแหละค่ะ
ถ้าเกิดเดินมาก็เกือบจะสุดนะแม่เนาะ อยู่ฝั่งขวามือค่ะแวะมาได้ขอบคุณนะคะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ได้ฟังมุมมองความรักของพ่อค้าแม่ค้าและปัญหาของการใช้ชีวิตที่แต่ละคู่ก็คือเจอปัญหาแตกต่างกันมาก
คะ คู่
แต่พวกเขาค่ะก็มีวิธีการแก้ปัญหาให้ความรักราบส่วนใหญ่ที่ฟังเนี่ยเขาดีกันเพอช่วยกันขายของนะหวังว่าคลิปนี้ค่ะจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่ได้เข้ามาดู
ทำ ลื่น
ไม่มากก็น้อยและได้นำแนวคิดเหล่านี้ค่ะ ไปปรับใช้ให้เรารักกันได้นานขึ้นสำหรับคลิปนี้ค่ะลากันตรงนี้คลิปต่อไปค่ะ เราจะไปสัมภาษณ์พ่อค้าแม่ค้าที่ฝากติดตามด้วยนะคะ
ไหน
ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อ้อมด้วยนะคะ